นี่เลยนี่ครับผมวัตถุดิบของเราครับวันนี้เราจะทำเมนูอ่อมหมูครับผมเนี่ยครับหมูติดมันครับผมน่าทานมากนี่อันนี้ ตำพริกแกงครับผมนี่ครับ นี่ครับผม พริกแกงเราครับผม ก็จะมีหอมแดงนะครับตะไคร้กระเทียมพริกแดงพริกสด พริกแห้งพริกสดนะครับผมใส่ไปเลยครับผม นี่ครับผมอันนี้คือวัตถุดิบของเราอีกอย่างหนึ่งครับแฟงครับฟักแฟงครับผมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยนี่ผักกาดขาวครับผมกะหล่ำหรือกาดขาวนี่แหละครับผม นี่ปิดท้ายด้วยต้นต้นหอมครับผมนี่ครับอายุที่ใส่ต้นหอมครับเป็น วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งครับผมกับเมนูแกงอ่อมวันนี้ครับครับผมอายุสีขั่วพริกก้อนนะครับผม อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะพี่พี่นานาครับผมเมื่อนี้วันนี้ไม่มีสูตรตายตัวครับผมจะคั่วพริกให้มันแบบ ให้มันหอมก่อนครับนี่ครับแต่เป็นสูตรของอายุเองนะครับแต่ว่าต้องพริกหอมก่อนนะครับใช้ไฟ ปานกลางนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับ เพราะมันรู้สึกว่ามันแสบจมูกหรือว่ามันมีกลิ่นหอมปุ๊บเนี่ยครับ ใส่น้ำปลาร้านะครับนี่ขั่วใส่น้ำปลาร้าก่อนครับผม นี่ครับผมนี่ครับผมกลิ่นเริ่มมาแล้วครับนี่ครับใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยน้ำปลาร้าอยู่ที่ใส่ประมาณสามทัพพีโต๊ะนะครับผม
Wow.
นี่ ครับผมนี่ ด้วยผงนัวครับผมนี่ครับ นี่เลยใส่เยอะใส่หลายแสบหลายครับผมแล้วก็ตามด้วยหมูครับผม นี่ครับใส่ลงมาเลย โอ้ยเนี่ยครับหมูอายุหั่นไว้ครับผม ไม่มีสูตรตายตัวนะครับแต่ว่า เมนูนี้นะครับผมบอกเลยเลยครับผมคั่วน้ำปลาร้านะครับใส่กับหมูนะครับผม คั่วน้ำปลาร้ากับพริกที่เขาเพื่อพริกแกงที่เขาตำนะครับผม ให้มันหอมนะครับให้หมูสุกนะครับผม ทางที่ดีนะครับปรุงรสไปก่อนเลย ปรุงรสไม่ต้องอย่างมากมายครับผมใส่แค่ผงนัวน้ำปลาร้านะครับแค่นั้นก่อนนะครับผมค่อยเติมกลิ่นด้วยน้ำปลาสุดท้ายครับผม เดี๋ยวคั่วให้มันสุกครับผม นี่โอ้นี่ครับผมแล้วก็ปิดฝาไว้สักพักนะครับผมให้น้ำพวกน้ำปลาร้าพวกเครื่องเครื่องปรุงให้มันซึมเข้าไปในเนื้อหมูที่เรา วัตถุดิบของเรานะครับผมปิดฝาครับผมนี่ครับ นี่เลยเปิดฝาครับผมนี่ครับอืมอุ้ยนี่ครับกลิ่นหอมออกมาเลยครับผมนี่ครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยครับพี่พี่นานาครับผมนี่เลยน้ำล้างครกนี่ครับผมของนัวของแซ่บต้องยุ่มตรงนี้ครับผมนี่ครับนี่ อืม นี่ครับ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวคนดูก่อนครับ นี่โอ้ยสุดยอดครับผมความแซ่บนี่อยู่หมองนี้เลยครับผมน้ำล้างครกนี่แหละครับผมปิดฝาครับผมแล้วเราจะได้ใส่ผัก กาดลงไปครับผมปิดฝาครับผมนี่ครับไม่มีสูตรตายตัวครับ นี่ครับ ปกติเนี่ยใส่ผักชีลาวครับผม แต่ว่าวันนี้ไปดูที่มาร์ทไม่มีผักชีลาวเลยครับผมนี่ครับ ก็เลยต้องใส่แบบนี้ครับผม นี่ครับ รอให้สุกสักนิดนึงแล้วจะได้เติมด้วยนี่เลยครับผม นี่ ผักกาดครับผม นี่ครับ ผักกะหล่ำหรือผักกาดนะครับผม นี่ครับ นี่ใส่ลงไปนะครับผม ตามด้วยผักชีโรยหน้า เอ้ยไม่ใช่ผักชีโทษทีครับ ต้นหอมโรยหน้าครับผม มื้อนี้กินแกงอ่อมแซ่บๆกับประยุทธ์นะครับผม เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ยาวมากเลยครับ สูตรนี้บ่แม่นบ่แม่นเป็นสูตรตายตัวนะครับ พี่ๆน้าๆลองไปเฮ็ดเบิ่งครับผม คั่วพริกให้หอมแล้วก็ คั่ว อ่า หมูแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะครับผม ปรุงรสสุดยอดครับผม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใส่ผักใส่อะไรนะครับ ปิดฝาแล้วก็ อ่า ให้หมูเข้าเนื้อกับพวกน้ำปลาร้าพวกอะไรก่อนครับผม มันสิอร่อยมากครับผม นี่ครับ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ลองทำดูครับ แซ่บมากบอกได้เลยครับผม มันเนื้อหมูเข้ากับเครื่องปรุงรสอร่อยมาก นี่ครับ โอ้ ยังไม่ชิมนะครับ เดี๋ยวลองชิมน้ำดูนะครับ อายุลองชิมน้ำดูครับ โอ้ย น้ำแบบนัวๆมากเลยครับ น้ำปลาร้าแบบนัวๆครับผม โอ้ย บอกได้เลยครับ สุดยอดเท่านั้นครับผม นี่ครับ เติมน้ำปลาร้า ไอ้น้ำปลาหน่อยนึงครับ แต่งกลิ่นครับผม นี่ เนี่ยน้ำ น้ำปลานะครับผม โอ้โห บอกได้เลยครับ สูตรนี้นี่ มันบ่แม่นว่าสูตรตายตัวนะครับ พี่ๆนะครับ บอกได้เลยว่าแซ่บมากนะครับ เดี๋ยวใส่ผักไปเลยครับผม นี่ครับ ไม่ต้องรอช้านี่ครับ นี่ ใส่ลงไปเลยครับผม แล้วปิดฝาครับผม เดี๋ยวขออนุญาตคนสักหน่อยครับผม เพื่อว่าจะให้มันแบบยังไง จริงๆเขาใส่ไอ้นี่ก็ได้นะพี่ๆน้าๆครับผม ใส่ อ่า มะเขือนะครับ มะเขือแล้วก็แต่ว่าวันนี้อายุไปหมาดแล้วแหละครับผม แต่ว่ามันบ่มีผักชีลาวครับผม จริงๆเนี่ยอายุอยากใส่ผักชีลาวนู่นนะครับ เพราะว่าแกงอ่อมเนี่ย ถ้าสูตรดั้งเดิมสูตรบ้านเฮาที่เฮาให้กินแซ่บๆ ตั้งแต่พ่อแม่พาเฮ็ดกินกะผักชีลาวแหละครับผม ของแซ่บครับผม เอาครับผม ปิดฝาไว้ก่อนครับผม ให้มันผักให้มันสุกก่อนครับผม นี่ครับ ส่ำนี้ก่อนครับ นี่ โอ้ย ทิ้งไว้ประมาณสิบนะ สิบนาทีครับผม มาหยุดลองมาเปิดเบิ่งครับผม โอ้ย โอ้ อยากบอกพี่น้องกินอย่างหอมมากเลย โอ้ย หอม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  นี่ครับ โอ้ย น้ำอันนี้ออกมาพอดีเลยครับผม เนี่ย อายุตั้งใจว่าสิเฮ็ดแบบน้ำแบบ พวกภาษาอีสานน่ะ ถ้าว่าไอ้คนไอ้อย่างที่คนใต้เนาะ จะรู้หรือเปล่าเนาะ อ้อเจาะนะครับ น้ำอ้อเจาะนี่ อยากบอกครับ อู้ นี่ครับ นี่ฟักแฟงผมนี่เปื่อยพอดีเลยครับผม เข้ากันแบบ เดี๋ยวเราจะใส่ปิดท้ายเลยครับ นี่ใส่เลยครับผม เพราะว่าอายุปรุงไอ้อายุซิมรสแล้วครับ โคตรแซ่บ อยากบอกเลยว่าแซ่บมากนี่เลยครับ นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม นี่ ต้นหอมครับผม ใส่ลงไปครับผม นี่ นี่ครับผม คนจักหน่อยครับผมครับ นี่โอ้ยสุดเท่านั้นครับผมนี่ครับรอต้นหอมสุกทุกอย่างจบลงตัว ตักใส่จานเสิร์ฟเหมือนในยุทธคือเก่าครับผม อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับพี่ๆน้าๆครับผมลองไปเฮ็ดที่จังไอยุทธบอกนะครับผมในคลิปต้นคลิปครับผม นะครับผมเปื่อยๆเนี่ยครับผมโอ้บอกได้เลยครับนี่ครับแซ่บกรุบๆกินกับข้าวสวยฮ้อนๆนะครับผมมื้อนี้อายุธ หุงข้าวสวยครับ ไว้เรียบร้อยครับผมเนี่ยครับกินข้าวแซ่บๆนำกันครับผมไป นี่ครับ นี่ครับหาวซื้อเลยเจ๊เจ๊นี่ครับผมตักใส่จะตักใส่ชามเสิร์ฟครับเจ๊หาวเสียงไหม หาวเสียงแล้วกันว่าเพราะว่าเจ๊คนสวยผมครับผมนี่ครับ วันนี้เรา นี่โอ้ยพี่พี่นานาครับหิวเข่าครับมือสั่นนะครับผมนี่ครับ นี่ครับดูเนื้อหมูแบบยุ่ยๆนะครับผม เนื้อหมูเนี่ยยุดคัดแบบเนื้อหมูติดมันเลยนะครับผมเนี่ยครับ นี่ครับผู้ใดท่านได้กินเข่านะครับพี่ๆนานาครับมากินข้าวนำกันแซ่บๆครับผมเนี่ยครับ วันนี้แกงอ่อม กะหล่ำ แล้วก็ฟักแฟงครับผมนะครับนี่ครับโอ้แซ่บๆครับผม โอ้ยมื้อนี้สิเน้นเลยครับผมเน้นแบบ สด สดน้ำแซ่บๆครับผมเดี๋ยวเรามาต้องมีเพิ่มอยู่แล้วครับผมวันนี้ นี่ครับ โอ้ยสุดยอดเท่านั้นครับผมนี่ครับ อืมนี่ดูว่าพี่ๆนาๆครับผมเบิ้งครับอุ้ยสีสันน่ากินบ่ครับผมเนี่ยครับ ผู้ใดท่านได้กินข้าวครับผมยั่วๆรอบดึกครับผมมากินข้าวกับไปยุดเด้อแซ่บๆครับผมกินแกงอ่อมรวมมิตรนำกันครับผมแซ่บๆครับผม เอาเลื่อนเจอยุดแล้วครับผมนี่ครับมากินแกงอ่อมแซ่บๆนำกันครับผมนี่ครับโอ้เบิ่งสีสันนะครับพี่ๆนาๆครับนี่ครับข้าวสวยข้าวก่ำครับข้าวก่ำ รู้จักหรือเปล่าเนาะข้าวก่ำครับผมผสม เนี่ยครับดูสีสันเห็นไหมมันจะมันจะไม่สีขาวนะครับมันจะเป็นสีแบบออกดำๆนิดนึงครับผมโอ้แต่ก่อนอื่นครับผมขออนุญาตครับผม นี่ครับอายุขอจวดกันจากบาทครับผม โอ้ยชื่นใจหลายครับ นะครับผมแซ่บๆนำกันครับผมเนี่ย
เออมันฟันให้เฮ่
อืม แซ่บหลายมาเจ๊กินข้าว
不是我看你。